ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแสนพามาเบิ่งห่านพี่น้อง <laughs> ห่านเลี้ยงไว้ ไข่ออกแล้วพี่น้อง ซึ่งซึ่งมีกับไข่ ไข่แล้ว เข้าไปในคอกบ่ได้มันสิแหบ <laughs> มันสิกัด พู้นไข่มันพี่น้องไข่ พู้นไข่มันครับ ไข่อยู่ในในพุ่นพี่น้อง เอาไข่อยู่ในในพู้นเดี๋ยวบ่เห็นไข่ ซุมนี้ลูกน้อยหนึ่งสองสามสี่ตัว บ่อสี่ตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าไข่ซุมชุดใหม่อีกบ่ทันได้บ่ออยู่พี่น้องพู้นอยู่ในในห่าน อยู่สวนพี่น้อง มาเบิ่งห่าน นี่ก็เบิ่งห่านพี่น้อง นี่ก็ต้นบักแปบพี่น้อง หมากแปบบ้านเรา ต้นบักแปบ หมากแปบ มีแต่สิแหบคน <laughs> ห่านก็ได้ไผอยากกินลาบห่านมาเด้อ มาหาอ้ายแสน <laughs> ลาบห่านสู่กินพี่น้อง ลาบห่าน เนื้อหลายเนื้อแน่นนะพี่น้องห่าน ไข่โอ้หน่วยไข่อยู่ในพี่น้องเข้าไปบ่ได้พุ่นน่ะมันฮ้องมันสิกัดมันสิแกบคนครับให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับถ้าให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเออสวัสดีครับมื้อนี้ครับพ้อกันมื้อหน้านะพี่น้องครับ